ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในวันนี้ อาตมาก็จะได้กล่าวด้วยความมุ่งหมายว่า ปรมัตถธรรม จะกลับมา ในฐานะเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมต่อไปตามเดิม แต่มีหัวข้อย่อยเฉพาะในวันนี้ว่า มัวเป็นกันแต่คน มนุษย์ก็ไม่มี ถ้าเรามัวเป็นกันแต่คน มนุษย์ ก็ไม่มี เพียงเท่านี้ก็พอจะสังเกตเห็นได้ว่า ความเป็นมนุษย์นั้นต้องการธรรมะชั้นปรมัตถ์ การเป็นแต่เพียงคนนั้นเป็นเพียงชั้นศีลธรรม จะต้องรู้จักปรมัตถธรรมเพื่อให้คนเป็นมนุษย์ การบรรยาย ธรรมะ ซึ่งจัดขึ้นในยุคนี้ล้วนแต่ปรารภปัญหาอันเลวร้าย ของบ้านเมือง <coughs> คือ สภาพสังคม ที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทางศีลธรรม มีอันธพาล เต็มบ้าน หรือมีคนพูดว่าชุมยิ่งกว่ายุง มีความทารุณโหดร้าย ในการกระทำ เหลือที่จะนำมา บรรยายได้ เพราะมันจะสกปรกปาก ผู้ใดไม่กลัวสกปรกตา ก็ไปหาหนังสือพิมพ์มาดูรูปภาพหรืออ่านเรื่องเอาเองก็แล้วกัน อาตมาคิดว่าไม่ต้องบรรยายรายละเอียดนั้นๆ นี่แหละ เป็นปัญหาทางศีลธรรม คือความร้ายศีลธรรม เป็นปัญหาที่ไม่เคยมีในกาลก่อน คือในสมัยที่ ไม่ร่ำรวยด้วยเศรษฐกิจ โบราณโน่นปัญหาอย่างนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวนี้จัดการเศรษฐกิจ เรียกว่าเจริญก้าวหน้ากันทั้งโลก ก็กลับมีปัญหาทางศีลธรรม เต็มไปด้วยอันธพาลในทุกๆระดับ เราไม่มองกันว่ามูลเหตุอันแท้จริงนั่นคือความเสื่อมทางศีลธรรม ไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจ หรือเศรษฐกิจล้วนๆตัวเศรษฐกิจเสียอีก ที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสียทางศีลธรรม ผู้ที่มุ่งต่อเศรษฐกิจมากเกินไปก็ไม่คำนึงถึงศีลธรรม ผู้ที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหานี้ ก็มุ่งแต่จะแก้ไขทางเศรษฐกิจด้านเดียว ไม่มุ่งแก้ทางศีลธรรม มันก็ยิ่งยุ่ง เหมือนเอาน้ำโคลนมาล้างโคลน ความเห็นแก่ตัวมาจากเรื่องเศรษฐกิจเอาเรื่องเศรษฐกิจมาแก้ความเห็นแก่ตัวมันก็แก้ไม่ได้ ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือให้เกิดอำนาจให้เกิดกำลัง เพื่อความรุ่งเรืองของตนมันก็สร้างความเห็นแก่ตัว พร้อมกันไปในตัวยิ่งรวยด้วยเศรษฐกิจก็ยิ่งเห็นแก่ตัว ไม่อาจจะแก้ปัญหาทางศีลธรรม ดังนั้นศีลธรรมก็ ไม่ฟื้นตัวมีแต่จะยุบยับลงไป ศีลธรรมไม่มีกระดูกสันหลัง ศีลธรรม ไม่มีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลัง มันก็สร้างได้แต่ความเป็นคน ซึ่งเกิดมาก็เป็นคนมาดีมาชั่วกันแล้วแต่การประพฤติปฏิบัติ แต่ถ้าเป็นมนุษย์แล้วจะไม่มีชั่วเพราะคำว่ามนุษย์ แปลว่ามีใจสูงหรือเป็นเหล่ากอของพระมนูผู้มีใจสูง นั่นมันเป็นปรมัตถธรรมของความเป็นมนุษย์ เราจะต้องเอาปรมัตถธรรมมาเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรม ก็คนก็จะกลายเป็นมนุษย์ เดี๋ยวนี้มันไม่มี ปรมัตถธรรม สำหรับมาช่วยเหลือ ศีลธรรม ในข้อนี้ คอยคิดดูเถิดว่า แม้จะแก้ปัญหาอบายมุข ก็ต้องมีปรมัตถธรรม คือความจริงที่สูงไปกว่า คนธรรมดา จะคิดจะนึก คนธรรมดาไม่มีธรรมะจึงไป ชอบอบายมุขหวังพึ่งอบายมุข แต่ถ้าเขามีปรมัตถธรรมพอก็จะเห็นว่าอบายมุขเป็นสิ่งเลวร้าย ความสุขร้อนนั่นไม่ใช่อย่างเดียวกับความสุขเย็น สุขร้อน คือสนุกสนานทางวัตถุ ใช้เงินเป็นปัจจัย มาหาความสนุกสนานทางวัตถุนี่มันก็เป็นสุขร้อน ไม่ใช่สุขเย็นคือการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องทางกายทางวาจาและทางจิตแล้วก็เป็นสุขเย็น ดูไม่เป็น ก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องสำหรับคนหรือสำหรับผี ความสุขจากอบายมุขนี่เป็นเรื่องสำหรับคนหรือเป็นเรื่องสำหรับผี ซึ่งล้วนแต่ไม่ถึงความเป็นมนุษย์โดยกันทั้งนั้น อาตมาจะต้องขอร้อง ท่านทั้งหลาย ให้พิจารณากันถึง ปู่ย่าตายาย อันเป็นบรรพบุรุษของเราแต่หนหลัง ท่านเหล่านั้นล้วนแต่มีปรมัตถธรรม เป็นกระดูกสันหลัง แห่งศีลธรรมของท่าน เมื่อดูกันถึงศีลธรรมพอจะแบ่งแยกได้เป็นสองฝ่ายคือศีลธรรมฝ่ายสังคม และศีลธรรมฝ่ายบุคคล เป็นส่วนตัว ปู่ย่าตายายของเราท่านมีปรมัตถธรรม สำหรับศีลธรรมในสังคมก็คือข้อที่ว่าปู่ย่าตายายท่านถือว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ข้อนี้ท่านเชื่อ เต็มที่เชื่อด้วยการเห็นด้วยปัญญาเชื่อด้วยการอบรมสั่งสอนกันมา ประพฤติปฏิบัติกันอยู่จึงถือว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าถือศาสนาอื่น ก็จะถือว่าทุกคนเป็นลูกของพระเจ้า ทุกด้วยกันทุกคน ท่านจะทำอะไรอะไรก็นึกถึงผู้อื่น เมื่อเด็กเมื่ออาตมาเป็นเด็กๆจะปลูก ต้นผลไม้เช่นสับปะรด กล้วยเป็นต้น จะต้องว่าคาถาว่านกกินเป็นบุญคนกินเป็นทานสามครั้งแล้วจึงจะกลบดิน นี่ก็หมายความว่าถ้านกมากินก็ถือว่าเป็นบุญไม่ต้องยิงนก ถ้าขโมยมาขโมยไปกินก็ให้ทานไปเสียเลย ให้ทานไว้แต่บัดนี้ นี่วิญญาณ ของปู่ย่าตายาย เขาวางมาตรฐานกันไว้อย่างนี้ พูดว่าขอทาน ดีกว่าเป็นขโมย แต่ขอทานดีกว่าไปเป็นอันธพาล เมื่อปู่ย่าตายาย มีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรมกันอย่างนี้ ก็มีศีลธรรมดี ในส่วนสังคม เมตตาอารีกรุณา ยิ้มเสมอเกิดมาจากปรมัตถธรรมข้อนี้ ที่ทำให้คนไทยได้นามว่ายิ้มเสมอ ทีนี้ดูศีลธรรมส่วนบุคคลปู่ย่าตายายของเราก็มีธรรมะอันลึกซึ้ง ท่านจะยกมือขึ้นเหนือศีรษะ พนมมือร้องว่าพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตา หรือว่ารวมกันแล้วก็เรียกว่าพระไตรลักษณ์ ท่านเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุปัจจัยของธรรมชาติ เราจะบังคับมาตามชอบใจเราไม่ได้ เรา มีกรรมเป็นของตัวการได้เป็นมนุษย์นี้ ได้ยากนัก ดังนั้นท่านจึงไม่เอามาทำลายเสีย ด้วยการประพฤติชั่ว ความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นก็ปัดออกไปได้ด้วยพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตา ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ไม่ต้องไปกระโดดน้ำตายไม่ต้องกินยาฆ่าแมลงไม่ต้องยิงตัวเอง เหมือนที่ทำกันอยู่สมัยนี้ พอเกิดอะไรขึ้นมา ก็เป็นทุกข์เป็นร้อน โดยไม่มีประโยชน์อะไร ความทุกข์เกิดขึ้นก็แก้ไขไป โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่ก็เพราะมีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลังอยู่ในจิตในใจ ขออภัยที่อาตมาจะต้องใช้คำว่ากลับมากลับมากลับมา ศีลธรรมก็กลับมาปรมัตถธรรมก็กลับมาปรมัตถธรรมกลับมาเพื่อเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรม ที่ต้องใช้คำว่ากลับมาก็เพราะว่ามันเคยมีมันเคยมีเคยเจริญเคยรุ่งเรือง แล้วมันหายไป ขอเทียบดูความสงบสุขสมัยปู่ย่าตายายว่ามีมากกว่าสมัยนี้มากนัก สมัยเมื่อไม่เจริญเมื่อคนไม่เคยรู้หนังสือได้ซ้ำไป ความสงบสุขมันมีกว่าสมัยนี้มากนักเดี๋ยวนี้เจริญด้วยวิชาความรู้ด้วยทรัพย์สมบัติด้วยอะไรต่างๆทำไมจึงเต็มไปด้วย วิกฤตการณ์ความยุ่งยากลำบากเดือดร้อนระส่ำระสาย บางทีเราอาจจะกล่าวได้ว่าสมัยคนป่ายังเป็นคนป่ายังไม่ใช่เป็นคนบ้านคนเมืองนี่อยู่กันด้วยสันติสุขสันติภาพมากกว่าสมัยที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยวัตถุอย่างสมัยนี้ นี่เชื่อว่าทุกท่าน พอจะค้นคว้าศึกษาและมองเห็นได้โดยตนเอง ว่ายิ่งเจริญนี่ทำไมมันยิ่งยุ่ง ยิ่งเจริญมันยิ่งยุ่งเพราะว่ามันสูญเสียศีลธรรม ไปสนใจแต่เรื่องความเจริญของเนื้อหนังไม่สนใจความสูงแห่งจิตใจยิ่งเจริญก็ยิ่งไม่มีศีลธรรม นั้นดังนั้น ความยุ่งยากลำบากทุกข์ร้อนระส่ำระสายก็เข้ามาแทนความสงบสุข จึงนึกถึงข้อที่ว่าศีลธรรมกลับมาศีลธรรมกลับมาปรมัตถธรรมก็กลับมาเพื่อเป็นกระดูกสันหลังของศีลธรรม ศีลธรรมหายไปอย่างไรก็พอจะมองดูกันได้ และควรจะมองด้วย ศีลธรรมหายไป เพราะว่า วัตถุนิยมความเจริญ โดยวัตถุ จนมอมมอมเมาตัวเองมอมเมาตัวเองให้หลงไหลในความสุขทางวัตถุ วัตถุนิยมนี่เจริญเหมือนกับวิ่งเหมือนกับวิ่งดูการผลิตเพื่อความสุขทางวัตถุ ดูการซื้อหา ดูการใช้สอยวัตถุมอมเมาตัวเองทางเนื้อทางหนัง อันนี้ก็เป็นเหตุให้ ศีลธรรมหายไปไม่ค่อยมีใครสนใจ ก็ไปสนใจแต่ความสุขสนุกสนาน อีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนมนุษย์เพิ่มขึ้นโดยเร็วเร็วจนเกินกว่าที่จะควบคุมกันได้ การศึกษาให้ไม่เพียงพอ สำหรับความเจริญหรือความที่มนุษย์เพิ่มมากขึ้น นี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศีลธรรม ร่อยรอไป เราจะต้องเพิ่มการศึกษาเพิ่มการอบรมศีลธรรมให้พอให้ทันกันกับการเพิ่มจำนวนของมนุษย์ ทีนี้เรามามัวจะเข้าใจกันว่า เศรษฐกิจไม่เจริญยังขาดเศรษฐกิจ คนจึงไม่อยู่กันอย่างสงบ เพราะว่าเศรษฐกิจ เป็นต้นเหตุแห่งความไม่สงบ ไม่ได้เคยคิดว่าเพราะขาดศีลธรรมต่างหาก เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ยิ่งส่งเสริมวิชาเศรษฐกิจ เศรษฐกิจยิ่งเจริญยิ่งเห็นแก่ตัว เพราะเศรษฐกิจเป็นโอกาสให้เห็นแก่ตัวส่งเสริมความเห็นแก่ตัวให้สามารถเอาเปรียบผู้อื่นใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือเอาเปรียบผู้อื่น ยิ่งส่งเสริมเศรษฐกิจมันก็ยิ่งส่งเสริมเครื่องมือสำหรับจะเห็นแก่ตัวและเอาเปรียบผู้อื่น ถ้าศีลธรรมไม่เข้ามาควบคุมเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจจะทำลายโลกเป็นแน่นอน เขาไม่มีปรมัตถธรรม เพื่อจะควบคุมความเป็นคน คือเพื่อควบคุมความเห็นแก่ตัวของคนไม่มีอะไรมาควบคุมความเห็นแก่ตัวของคนเพราะไม่มีปรมัตถธรรม เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าคนกับมนุษย์นี่ต่างกันอย่างไร จึงหลงหลงไหลกันในการเป็นแต่เพียงคนเป็นกันแต่เพียงคนมนุษย์ก็ไม่มี มัวเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มี เพราะไม่รู้ว่ามนุษย์กับคนต่างกันอย่างไร มนุษย์ต้องมีปรมัตถธรรมสูงกว่าคนมนุษย์จะต้องมีศีลธรรมสูงกว่าคน มนุษย์แปลว่าสูงโดยทางจิตใจ ขอโอกาสเทียบเคียงกันดูสักหน่อยว่า คนกับมนุษย์ต่างกันอย่างไร เมื่อเทียบกันโดยลัทธิ คนเขาถือลัทธิประโยชน์เป็นใหญ่ มนุษย์ถือลัทธิธรรมะเป็นใหญ่ คนไม่รู้จักธรรมไม่รู้จักธรรมะจึงถือประโยชน์เป็นใหญ่เรียกว่าถือลัทธิ ประโยชนาธิปไตย ถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตยก็มีประโยชน์เป็นใหญ่อยู่นั่นเอง แต่โดยเหตุที่ไม่ควบคุมกิเลสไม่มีศีลธรรมก็เอาประโยชน์ชนิดที่ ไม่เป็นธรรม เอาประโยชน์แห่งตัวกู ผู้เดียวไม่เอาประโยชน์แห่งเพื่อนมนุษย์ตาดำๆอย่างนี้เป็นต้น พุทธศาสนา ถือธรรมาธิปไตย ลัทธิการเมืองนอกนั้นถือประโยชน์อธิปไตยประโยชนาธิปไตย แม้ลัทธิคาร์ล มาร์กซ์ที่เป็นที่สนใจกันทั้งโลกเวลานี้ก็มุ่งประโยชนาธิปไตยมีประโยชนาธิปไตยเป็นหลักเห็นแก่ประโยชน์เป็นหลักจะจัดเรื่องประโยชน์ และอาศัยเศรษฐกิจเป็นหลักธรรมะมันก็ไม่มี ไม่จัดโลกด้วยความเมตตากรุณาแต่จะจัดโลกด้วยการบังคับทางเศรษฐกิจมันก็เป็นกันอย่างมากได้แต่เพียงคน ไม่สามารถจะเป็นมนุษย์ได้ มนุษย์มีปรมัตถธรรมเป็นหลัก เช่นว่าขอทาน ดีกว่าเป็นขโมย ถ้าจะเทียบกันดู ในระหว่างคนกับมนุษย์เมื่อเอาสิ่งสูงสุดเป็นหลัก คนเอาแต่ความอร่อยอร่อยสนุกสนานทางอายตนะ ยอมเป็นทาสของอายตนะบูชาเนื้อหนังเป็นพระเจ้า ส่วนมนุษย์นั้น บูชาธรรมะ ต้องการสันติภาพอันสงบเย็นเป็นนิพพาน ไม่ต้องการสุขร้อนร้อน ทางเนื้อทางหนัง แต่ต้องการความสุขสงบเย็นในทางจิตใจ มนุษย์จึงเป็นนายเหนืออายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจส่วนคนนั้นเป็นทาส ของอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ มนุษย์กับคนต่างกันอย่างนี้ เมื่อจะเอาลูกตาเป็นหลัก ลูกตาของคน ก็มุ่งไปที่ประโยชน์ตน ได้แล้วก็เป็นดี ลูกตามันมุ่งไปแต่ที่ประโยชน์ของตนประโยชน์ของกิเลสเห็นแก่ตัว ไม่มองเห็นศีลธรรมไม่มองเห็นความจำเป็นแห่งศีลธรรมและปรมัตถธรรม ลูกตาของคนมันมุ่งจ้องไปที่นี้ แต่ลูกตาของมนุษย์นั้นเขามุ่งไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องไม่เห็นแก่ตัวแต่เห็นแก่ธรรมมุ่งไปที่ธรรม มองเห็นสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ต้องการจะให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้พบพระพุทธศาสนา คนกับมนุษย์ ต่างกันอย่างนี้ เมื่อจะเปรียบเทียบกันอีกกี่คู่กี่คู่มันก็อยู่ในลักษณะที่ต่างกันอย่างตรงกันข้ามทุกคู่ไป ขอให้เราสนใจคำว่าคนกับคำว่ามนุษย์ มนุษย์มีปรมัตถธรรม คนน่าจะจะมีศีลธรรมได้ก็ทั้งยาก ก็มีกิเลสเป็นตัวตนเสียเป็นส่วนใหญ่ ไม่ชอบศีลธรรม แล้วจะเอาปรมัตถธรรมมาแต่ไหน อาตมาจึงขอร้องให้สนใจในข้อที่ว่า มัวเป็นกันแต่คน มนุษย์ก็ไม่มีในโลกนี้ มัวเป็นกันแต่คนโลกนี้ก็ไม่มีมนุษย์ มีแต่คนที่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ธรรมมองไม่เห็นธรรม มองเห็นแต่ตัวมองเห็นแต่ประโยชน์ของตัว จึงได้พากันถือลัทธิประโยชน์อธิปไตยประโยชนาธิปไตยมีประโยชน์เป็นสิ่งสูงสุดเหนือสิ่งใด ระบบการศึกษา ที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดเวลานี้ล้วนแต่ เปิดโอกาสให้เห็นแก่ตัวส่งเสริมความเห็นแก่ตัวไม่ควบคุมความเห็นแก่ตัว ไม่กำจัด ความเห็นแก่ตัว อาตมามองเห็นอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ นักจัดการศึกษาในโลกจะระดมกันด่าอาตมาสักเท่าไรก็ยังพูดอย่างนี้ <coughs> ว่าการศึกษาในโลกทั้งหมดล้วนเปิดโอกาสแห่งความเห็นแก่ตัว เรียนรู้เพื่อฉลาดเพื่อจะกอบโกยประโยชน์ของตัว ไม่สอนเรื่องการควบคุมความเห็นแก่ตัว คนที่ยิ่งเรียนมากยิ่งฉลาดมากก็ยิ่ง ใช้ความฉลาดเพื่อความเห็นแก่ตัว ไม่ควบคุมความเห็นแก่ตัวไม่กำจัดความเห็นแก่ตัวโลกมันก็จะ เป็นโลกแห่งความเห็นแก่ตัว ทุกปรมาณูในโลกเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว แล้วโลกนี้จะเป็นอย่างไร ขอให้พิจารณาดูกันเอง การศึกษานี่รับใช้ระบบการเมืองการศึกษานี่ส่งเสริมระบบการเมือง ที่มุ่งจะครองโลก การศึกษาจัดไปในทางแสวงหาประโยชน์หากำลังหา อานุภาพในการที่พวกตนจะครองโลก ต่างฝ่ายต่างก็จัดการศึกษาอย่างนี้มุ่งจะครองโลก เมื่อทุกคนแย่งกันครองโลก ก็ลองคิดดูเถิดว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไร โลกนี้ทั้งโลกเป็นไปในอำนาจของบุคคลผู้มุ่งจะครองโลก แต่ละฝ่ายมุ่งแต่จะครองโลกจะครองโลกเพื่อประโยชน์ของตัว ที่โลกนี้ อยู่ในอาการอย่างนี้ จึงไม่มีศีลธรรม ศีลธรรมของ คนชนิดนี้ก็คือการได้ อำนาจมาครองโลก ผลของศีลธรรมคือการเสวยสุขทางวัตถุทางเนื้อทางหนัง อบรมสั่งสอนชี้ชวนกันให้ พอใจให้เลื่อมใสในสิ่งนี้ ก็ต้องพอใจเลื่อมใสในการศึกษา ที่จัดไปเพื่อให้ได้ประโยชน์ชนิดนี้ เราจึงมีกันแต่คน ไม่มีมนุษย์ โลกนี้จึงมีกันแต่คน แล้วก็ไม่มีมนุษย์ เพราะว่าการศึกษา กระทำไปเพียงแต่ให้เป็นกันแต่คน แล้วยังเป็นคน ชนิดที่เห็นแก่ตัว ไม่ใช่คนชนิดที่เห็นแก่ผู้อื่น เขาตัดระบบการพระศาสนาตัดระบบธรรมะออกไปเสีย จากการศึกษา ได้ยินว่าการศึกษา ในบางรัฐของบางประเทศนั่นห้าม สอน ศาสนา ถ้าเอาศาสนามาสอนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยถือว่าผิดกฎหมาย เพราะว่ามาทำลายเวลาของความรู้เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจจำเป็นแก่ ความเจริญของประเทศชาติ เรื่องศาสนาเป็นเรื่องทวงให้ล้าหลังอย่าเอามาสอน ก็สอนกันแต่เรื่องส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมการเมืองส่งเสริมอำนาจ ศาสนาก็ยิ่งไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาควบคุมจิตใจของมนุษย์มนุษย์ก็ยิ่งไม่มีศาสนา ก็ไม่มี มนุษย์ไม่เป็นมนุษย์ มีแต่คน แล้วก็จะมีแต่คนอย่างเลวเสียด้วย นี่เมื่อเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มีด้วยเหตุอย่างนี้ อาตมาขอตั้งความปรารถนา วิงวอนขอร้อง ว่าขอให้ปรมัตถธรรมกลับมา ให้จิตใจ ของคนในโลกสว่างไสวด้วยปรมัตถธรรม พอที่จะรู้ว่ามนุษย์เกิดมาทำไมมนุษย์ควรจะได้อะไรสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์นั้น เป็นอย่างไร ขอให้มีจิตใจอย่างนี้มีความเป็นมนุษย์กันอย่างนี้ แล้วขอให้ มนุษย์ชนิดนี้ครองโลก ทั่วไปทุกหัวระแหง ขออย่าให้คนครองโลกเลย ขออย่าให้ผู้ที่เป็นแต่เพียงคน มีอำนาจครองโลกครองบ้านครองเมือง อะไรเลย ขอให้มนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วย ศีลธรรม อันมีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลังนั่นแหละเป็นผู้ครองโลก ขอให้เรามีมนุษย์เต็มไปทั้งโลกอย่ามีสัตว์ที่เป็นแต่เพียงคน มาครองโลกเลยหรืออย่ามามาอยู่เป็นพลเมือง ให้เขาปกครองให้ลำบากเลย เป็นแต่เพียงคนนี่มันปกครองยากเพราะมันเห็นแก่ตัว ใครๆก็คงปกครองไม่ไหว คำนวณดูเองก็แล้วกันว่าถ้าคนทุกคนไม่มีศีลธรรม <laughs> แล้วเราจะปกครองกันอย่างไร จะอำนาจมาเท่าไร จึงจะปกครองไว้ จะต้องสร้างคุกสร้างเรือนจำสร้าง ทัณฑสถาน เจ้าหน้าที่ กันอีกสักเท่าไร มันก็ไม่มีความสงบสุข เพราะว่าคนมันไม่มีศีลธรรม ถ้าคนมีศีลธรรมก็กลายเป็นมนุษย์ไม่ต้องมีใครปกครองใครก็อยู่กันเป็นผาสุกแล้วก็จะสูงสุดเสียโดยซ้ำไป จึงขอให้ศีลธรรมกลับมา โดยมีปรมัตถธรรมเป็นกระดูกสันหลัง ให้สมาชิก ของโลกทุกคนเป็นมนุษย์อยู่กันอย่างมนุษย์ปกครองกันอย่างมนุษย์ มีแต่สันติภาพสูงสุด ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ